สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยกลับมาพบกับคุณครูปลาอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะอ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรอ่าเรามาเปิดหนังสือพร้อมๆกันนะคะ หน้า หกสิบสาม นะคะอ่าหน่วยการเรียนรู้ที่ แปด มาตรากฎนะคะลูกอ่าทีนี้เรามาเรียนรู้ว่ามาตรากฎมีตัวสะกดอะไรบ้างนะคะมาตรากฎหรือแม่กฎคือคำที่มีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกด เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แม่กดมีตัวสะกดเยอะที่สุดเลยใช่ไหมคะลูกอ่ะเรามาดูตัวอย่างคำนะคะคำว่าบาท กิจ พืช พิซซ่า กฎ ปรากฏ อูฐ ครุฑ อัฒจันทร์ เขต รถ บท พุทธ อวกาศ เศษ รถ คำในมาตรากฎที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะปั๊มแก๊ส บาสเกตบอล เสื้อเชิ้ต อังกฤษ ฟุตบอล แซนด์วิช นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเด็กๆดูต่อไปนะคะลูก เขาให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้นะคะหนูฟังคุณครูอ่านก่อนแล้วเดี๋ยวหนูฝึกสะกดตามนะคะ พอลอเออดอเพลิด พอลอเออนอเพลิน เพลิดเพลิน กรออะกระ ดออาสอดาด กระดาษ ขอเอดอเข็ด ขอยออาดอขยาด เข็ดขยาด ปออีปี สออาจอศาสตร์ ปีศาจ ปรอะประ ทอเอสอเทศ ประเทศ ทีนี้ด้านล่างหน้า หกสิบสี่ นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะ เดี๋ยวคุณครูอ่านนามเด็กๆอ่านตามนะคะลูก คำแรก สะดุด จุดหมาย ชายหาด ตลาดนัด สวัสดี ชีวิต ปิดเปิด เกิดเหตุ เทศนา อาทิตย์ จิตใจ ใกล้ชิด วิทยุ สุจริต กิจวัตร ระมัดระวัง รังเกียจ เขียดปาด ปัดกวาด พลาดพลั้ง จังหวัด พลัดถิ่น บิณฑบาต ขาดแคลน แหวนเพชร เกล็ดปลา ปรากฏ กฎหมาย วิทยาศาสตร์ ทีนี้ดูเดี๋ยวเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบห้า ถึงหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หน้า หกสิบห้า กิจกรรมแรกให้นักเรียนระบายสี หน้าคำในมาตรากฎที่สะกดถูกต้อง เด็กๆดูนะ เดี๋ยวเราจะติ๊กกันก่อนแล้วเราค่อยกลับมาระบายสีนะคะลูก คำแรกก้อนอิฐ ถูกต้องเด็กๆติ๊กถูกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาระบายสีนะคะ ต่อไปวิเศษ ถูกต้องติ๊กถูกไว้ค่ะลูก สัมผัส ไม่ถูกนะคะ ต้องใช้สอเสือสะกดนะคะลูก หนูก็ไม่ต้องขีด ลูกเกด ถูกต้องนะคะ หนูติ๊กถูกลงไป ต่อไปเตาแก๊ส ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าคำว่าแก๊สต้องใช้สอเสือสะกดนะคะ มนุษย์ ถูกต้อง ติ๊กถูกเลยค่ะ สมบัติ ถูกต้องนะคะ อัฒจันทร์ ถูกต้องค่ะ กล้วยบวชชี ไม่ถูก คำว่าบวชต้องใช้ชอช้างนะคะ โฆษณา ถูกต้อง พญาครุฑ ถูกต้องนะคะลูก คำสุดท้าย อัศจรรย์ ถูกต้องนะคะ หนูติ๊กถูกไว้เลย ต่อไปเขาให้นักเรียนเติมตัวสะกดในมาตรากฎให้ถูกต้องและฝึกอ่าน เดี๋ยวนักเรียนไปหาคำในมาตรากฎมาเติมเองนะคะลูก ต่อไปค่ะ หน้า หกสิบหก เขาให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตรากฎใต้ภาพต่อไปนี้แล้วอ่านคำ คำแรก สับปะรดนะคะ คำที่สอง ระนาด สาม ตำรวจ สี่ มงกุฎ คำสุดท้าย มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเติมคำเลย ต่อไปกิจกรรมหน้าหกสิบเจ็ดนะคะกิจกรรมที่สี่ ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากฎในสำนวนต่อไปนี้และฝึกอ่านนะคะ ในมาตราแม่กฎนะคะ อืดอาดยืดยาดนะคะ คำต่อไป ตลอดรอดฝั่ง ต่อไปค่ะดำผุดดำว่าย ทรหด อดทนนะคะ ต่อไปค่ะกิจกรรมที่ห้าให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามคำละสองครั้งนะหนูเขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะลูกบรรทัดที่เขาให้มาคำแรกมารยาท คำที่สองเมล็ดพืช คำที่สามพัฒนา ต่อไปกิจกรรมต่อไปนะคะลูกหน้า หกสิบแปด เขาให้นักเรียนอ่านประโยคต่อไปนี้แล้วขีดเส้นใต้คำที่ขีดที่เขียนผิดและแก้ไขให้ถูกต้องนะคะข้อหนึ่ง ในสวนของคุณย่ามีพุทราน้อยหน่าสับปะรด และดอกไม้เช่นพุทธรักษา พุทธซ้อนนะ คำที่ผิดในข้อหนึ่งก็คือคำว่าพุทรา พุทธซ้อนนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปหามา แก้ไขคำที่เขียนถูกเขียนยังไงนะคะต่อไป ข้อสองวันปีใหม่ คุณยายอนุญาตให้ญาติพี่น้องมาจัดงานฉลองปีใหม่ได้ นะคะ คำแรกที่ผิดก็คืออนุญาตคำว่าอนุญาตไม่ไม่มีสระอีนะคะตรงต่อเต่า ต่อไปคำที่ผิดที่สองก็คือญาติพี่น้องคำว่าญาติพี่น้องตรงนี้ญาติต่อเต่าต้องมีสระอีนะคะ ต่อไปข้อที่สามเด็กๆสังเกตว่าสาเหตุหนึ่งของภาวะโลกร้อนเพราะคนตัดไม้ทำลายป่า คำที่ผิด คำว่าสังเกตสังเกตจะไม่มีสระอุนะคะต่อไปสาเหตุสาเหตุคำนี้จะต้องมีสระอุนะคะหนูแก้ไขให้ถูกต้อง ต่อไปข้อที่สี่พระพุทธเจ้าประสูติในประเทศอินเดียนะคะอ่ะคำว่าคำที่ผิดคำแรกคำว่าประสูตินะคะแล้วก็คำว่าประเทศคำที่ถูกต้องเขียนยังไงเดี๋ยวนักเรียนไปหามาเติมนะคะลูกต่อไปข้อที่ห้า เราต้องรอโอกาสให้อากาศดีๆจึงจะไปถีบจักรยานเที่ยวบนภูเขา คำแรกคำว่าโอกาส โอกาสนี้เราใส่สอเสือนะคะ ต่อไปคำว่าอากาศ อากาศตัวนี้ต้องใส่สอสารานะคะ กิจกรรมต่อไปเขาให้เด็กๆเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตรากฎ ข้อละสองคำนะคะสิ่งของอันนี้ครูยกตัวอย่างให้นะคะถ้านักเรียนคิดได้นอกเหนือจากคุณครูนักเรียนเติมได้เลยสิ่งของก็มีขวด สมุดนะคะชื่อจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรีนะคะ ข้อที่สามชื่อยานพาหนะรถยานอวกาศนะคะหนูคิดได้นอกเหนือจากครูนักเรียนเติมได้เลยนะคะลูก ต่อไปหน้าหกสิบเก้าเขาให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากฎลงในแผนภาพความคิดนะคะลูก ลักษณะคำมีตัวสะกดเยอะแยะเลยอย่างที่ครูบอกในที่หนูอ่านไปหน้าแรกให้เอามาเติมให้ครบนะคะ อ่าออกเสียงคำเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆยกตัวอย่างคำมาใส่เองนะคะลูกสองคำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเหมือนเดิมนะคะนักเรียนอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัด อ่าข้อไหนที่ถูกต้องนักเรียนก็ใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะคะลูก มีทั้งหมดสิบข้อนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆสามารถเช็คได้กับเฉลยท้ายบทที่คุณครูมีให้นะคะ ดูเฉลยเลย นะคะ ที่นักเรียนทำไปถูกต้องหรือไม่นะคะ บอกแล้วว่าข้อไหนที่ผิดคุณครูอนุญาตให้แก้ไขนะคะแก้ไขเสร็จแล้วนักเรียน ส่งครูในไลน์ ในไลน์ส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ ความรู้เรื่องมาตราแม่กฎก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ